มนุษย์เอ๋ยเจ้ารู้หรือไม่ว่าท่ามกลางวิถีเต๋ามากมายนับมิถ้วนนั้นทันสวรรค์ของผู้ที่บำเพ็ญเพียรวิถีกระบี่นั้นยากที่จะข้ามผ่านที่สุด ข้ามิรู้อะไรทั้งนั้นข้ารู้เพียงแค่วิถีกระบี่ได้เลือกข้าข้าเองก็เลือกวิถีกระบี่เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว มนุษย์เอ๋ยหากเจ้าละทิ้งวิถีกระบี่ในตอนนี้และเปลี่ยนไปบำเพ็ญเพียรวิถีอื่นเสียมิแน่เจ้าอาจจะมีโอกาสผ่านการทดสอบนี้ไปได้มิเช่นนั้นวันนี้เจ้าจะต้องดับสูญอย่างแน่นอน วันนี้ข้ายอมกายสลายเต๋าสูญสิ้นแต่ว่าเจตจำนงแห่งกระบี่ของข้านั้นเป็นอมตะ ในเมื่อเจ้าแน่วแน่เพียงนี้เช่นนั้นข้าก็จะทำให้เจ้าสมปรารถนา สิ้นเสียงท่าทีของซือถูเจิ้นผิงก็ค่อยๆสงบนิ่งและปิดตาลงนั้น ภูเขาเซียนสูงร้อยจั้งลูกนั้นที่อยู่ด้านบนศีรษะของเขาพลันทิ้งดิ่งลงมาทันทีราวกับดาวตก ปัง เสียงอันกึกก้องเสียงหนึ่งดังขึ้น เลือดสีแดงสดก็พุ่งกระจายออกมาในทันใด ทั่วบริเวณนั้นราวกับไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตก็มีปาน เมื่อเห็นฉากนองเลือดเช่นนี้ กลุ่มคนที่อยู่ไกลออกไปพลิต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่ด้วยความหวาดหวั่น จนเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งก้านธูป ซีเหมินเหลยหูชำเลืองมองเย่ฉางชิงและเทพหลิวที่สีหน้ามิได้บ่งบอกอารมณ์ใดๆก่อนจะเอ่ยถามขึ้นมาเบาๆว่าล้มเหลวเยี่ยงนั้นหรือขอรับ เย่ฉางชิงมีท่าทีมิแยแสต่อสิ่งใดมีเพียงแค่สายตาเท่านั้นที่ยังคงมองไกลออกไป เทพหลิวจึงตอบกลับอย่างครุ่นคิดว่าน่าจะ ขณะที่เทพหลิวยังพูดมิทันจบประโยคนั้น ภูเขาเซียนที่สูงนับร้อยจั้งอันพิสดารลูกนั้นก็ค่อยๆเลือนลางลงจนสุดท้ายก็มลายหายไปในอากาศท่ามกลางสายตาของทุกคน ตอนนั้นเองก็มีแสงสีทองกลุ่มหนึ่งเปล่งประกายขึ้นมา ก่อนที่จะกลายเป็นลำแสงสีทองอันเจิดจ้านับพันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าลำแสงอาบไล้ก้อนเมฆที่ล่องลอยอยู่จนกลายเป็นสีทองสว่างไสวไปทั่ว มินานก็มีร่างสีทองร่างหนึ่งปรากฏขึ้นใจกลางลำแสงสีทองนั้นด้วย ร่างนั้นนั่งขัดสมาธิอยู่กลางอากาศก่อนจะลุกขึ้นยืนดูราวกับเซียนที่ลงมายังโลกมนุษย์ ผ่านไปครึ่งก้านธูป เมื่อแสงสีทองค่อยๆจางลง ก็เห็นร่างเพรียวบางร่างหนึ่งยืนตระหง่านอยู่กลางอากาศ เป็นบุรุษหนุ่มที่สวมชุดบัณฑิตและมีผมสีดำสนิททว่ากลับเห็นใบหน้าที่แท้จริงมิชัดเท่าไรนัก เพียงแต่เวลานี้เขากำลังมองดูภาพอักษรพู่กันภาพนั้นของเย่ฉางชิงอยู่อย่างตั้งอกตั้งใจ ผ่านไปครู่หนึ่งเสียงอิ่มเอมและสงบนิ่งเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ศิษย์ซือถูเจิ้นผิงวันนี้สามารถผ่านการทดสอบจากสวรรค์ได้สำเร็จต้องขอบคุณอาจารย์ที่มอบสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ให้ขอรับ พระคุณนี้ศิษย์จะจดจำเอาไว้ตลอดไปขอรับ ได้ยินเช่นนั้นทุกคนที่ยืนออกไปไกลนับพันลี้ต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปอีกครั้ง พวกเขาสบตากันจากนั้นก็ต่างหันไปมองทางเย่ฉางชิงที่ยืนเอามือไพล่หลังด้วยใบหน้าที่ยังคงเรียบนิ่งมิเปลี่ยน นี่เป็นฝีมือของผู้อาวุโสเย่เยี่ยงนั้นหรือ เพียงแค่ภาพอักษรพู่กันก็สามารถต้านทานทันสวรรค์สายที่9ที่น่ากลัวเช่นนี้ได้ น่าเหลือเชื่อ น่าเหลือเชื่อยิ่งนัก ขณะเดียวกันเทพหลิวที่ยืนอยู่ทางด้านหลังของเย่ฉางชิงก็มีสีหน้าสงสัยขึ้นมาอย่างอดมิได้พร้อมกับจ้องมองแผ่นหลังของนายท่านเย่ฉางชิงนิ่ง ฮ่าฮ่า นางรู้ดีว่าเมื่อครู่นี้มนุษย์ผู้บำเพ็ญเพียรวิถีกระบี่คนนั้นเรียกได้ว่ากายสลายเตาสูญสิ้นอย่างแท้จริงแล้ว แต่เพราะภาพอักษรพู่กันเพียงภาพเดียวกลับสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ทั้งยังผ่านการทดสอบได้สำเร็จอีกด้วย แค่เห็นก็รู้แล้วว่าอักษรพู่กันภาพนั้นมีพลังแข็งแกร่งมากเพียงใด ทว่าอักษรพู่กันภาพนั้นกลับมาจากฝีมือของนายท่าน ผ่านไปสักพักด้านบนศีรษะของซือถูเจิ้นผิงก็ปรากฏนิมิตขึ้นอีกครั้ง ในครั้งนี้ได้มีลำแสงหลากสีสันมากมายลอดผ่านก้อนเมฆออกมา ขณะเดียวกันลำแสงหลากสีที่มีหมอกลอยวนนั้นก็พุ่งลงมาจากฟ้า ก่อนจะลอยวนอยู่รอบกายของซือถูเจิ้นผิงช่างดูเป็นสิริมงคลยิ่งนักและยิ่งเสริมให้ซือถูเจิ้นผิงดูลึกลับและน่าเกรงขามขึ้นอีกด้วย มินาน หมู่เมฆคลี่คลายปรากฏให้เห็นดวงตะวัน หลังจากหมู่เมฆที่ลอยต่ำลงค่อยๆจางหายไป ประตูเก่าแก่บานใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางพลังปั่นป่วนนั้นก็ค่อยๆปรากฏสู่สายตาของทุกคน ประตูสวรรค์ เป็นประตูสวรรค์ในตำนาน ทว่าตอนนี้ดวงตาของเย่ฉางชิงกลับรีลงมุมปากกระตุกขึ้นอย่างอดมิได้ เพราะที่หน้าประตูสวรรค์ในตำนานบานนั้นเขาเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยของคนผู้หนึ่งได้อย่างชัดเจน